ทำไมหมอถึงแบบมีคลิปทำตลอด สี่ ห้า หก ปีกี่ปีแล้วก็ไม่รู้ มันเริ่มต้นจากความรักอะไม่ใช่ความกลัว ความกลัวหมายความว่าหมอไม่ได้เริ่มต้นทำช่องจากความกลัวไม่มีเงินเข้าคลินิก กลัวว่า ตัวเองจะไม่มีตัวตน เรานึกภาพตามนะ ถ้าสมมติเราเริ่มต้นทำสิ่งใดก็ตามอะจากความกลัว ถ้าหมอกลัวว่าตัวเองจะไม่มีตัวตน ทุกครั้งที่หมอเห็นว่าไม่มีคนกดไลค์อะ เราก็จะท้อแล้วก็หยุดทำเพราะมันเราไม่มีตัวตนไงคำว่าเริ่มต้นจากความรักคือมันเป็นความเป็นห่วง เพราะว่าเริ่มต้นช่องเนี้ยครั้งแรกอะคือตอนที่เป็นโควิดแล้วเราอะแค่ให้ความรู้ว่าถ้าปวดฟันตอนที่ไปทำฟันไม่ได้เลยอะมันจะต้องทำยังไง พอมีใครสักคนนึงได้ประโยชน์จากสิ่งที่เราทำออกมา เออ นั่นคือประสบความสำเร็จของหมอแล้วไง ความรักต่อมาก็คือเวลามีใครมาถามอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าอ้าวคนไม่รู้เรื่องนี้หรอ เราทำคลิปให้ความรู้ไปเรื่อยๆ มันเลยต่อยอดและสามารถทำได้ต่อเนื่องในทุกๆวัน ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่อะลองตั้งคำถามกับตัวเองดูค่ะว่าคุณทำมันจากความรักหรือความกลัว เพราะสิ่งที่จะทำให้มันถาวรมันคือความรักเท่านั้น